เสี่ยงสูงนิดนึง นะครับ แต่ว่า รากนี้พอได้อยู่นี่รากนี้พอได้ <laughs> เปื่อยหมดเลยนะครับราก กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม Cheaw Setthawut นะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมา เปลี่ยนกระถางนะครับสำหรับ บอนหูช้างนะครับด่างขาวนะครับ แต่ที่ผมได้มาในวันนี้นะครับพอดีผมไปซื้อมานะครับ ไปซื้อมาและได้มาในราคา4ต้นก็ต้นละประมาณ100 บาทนะครับ ก็ได้มานะครับ แต่ว่าอันนี้ สิ่งที่ได้มานะครับ ก็ เป็นการตัดสดนะครับ ตัดสดแล้วเขาส่งมาให้เนาะ แม่ค้าเขาก็ชำมาให้อย่างดีนะครับ แต่ว่ากระถางมันเล็กไปนิดนึงนะครับ ถ้ามองจากนี้ก็จะสมส่วนนิดนึงนะครับนี่อันนี้ด่างขาวเนาะสวยอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น ต้นนี้นะครับ ต้นนี้มันก็จะเล็กไปนิดนึงนะครับ เล็กไปนิดนึงเมื่อเทียบกับต้นเขาเนาะ อันนี้ดูจากทรงแล้วน่าจะออกมิ้นท์นิดนึงนะครับ น่าจะออกเป็นด่างมิ้นท์เลยนะครับนี่ น่าจะออกเป็นด่างมิ้นท์เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางกันนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด4ต้นนะครับ4ต้นเนาะอันนี้ต้นที่3เห็นไหมมันก็เล็ก เล็กไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ถือโอกาสดูรากด้วยเลยแล้วกันว่ารากเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ช่วงนี้ห่างหายไปนานนะครับ ห่างหายไปนานเลยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ คลิปล่าสุดคลิปที่แล้วก็เป็นคลิปหอยเนาะ เลี้ยงหอยนะครับ อันนี้ต้นที่4นะครับ เดี๋ยวจะพยายามกลับมาทำให้ได้เยอะๆนะครับ คลิปนะจะพยายามกลับมาทำนะครับนี่ มันออกมิ้นๆนะผมว่าน่าจะเป็นด่างมิ้นท์ซะด้วยซ้ำเดี๋ยวต้องรอตอนโตก่อนนะว่าเราจะได้เป็นด่างมิ้นท์หรือเปล่าเนี่ยแต่ละกระถางก็ประมาณนี้นะครับ เขาอาจเป็นพวกขุยมะพร้าวกับกาบมะพร้าวมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระถางให้กับเจ้าบอนหูช้างด่างขาวกันครับ แล้วก็จะมีสูตรดินให้ด้วยนะครับผม ไปครับ มาครับเดี๋ยวมาในเรื่องของสูตรดินนะครับ สูตรดินผมจะมีทั้งหมด4ส่วนด้วยกันนะครับ กาบมะพร้าวเนาะกาบมะพร้าวดินถุงธรรมดานะครับ เจ้าถ่านนะครับ เอาไว้ทำให้ดินมีความโปร่งนะครับ แล้วก็ใบก้ามปูหมักนะครับ ทั้งหมด4ส่วนด้วยกันนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้ก็จะมีนี่เลย กระถาง8นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ กาบมะพร้าวไปนะครับกาบมะพร้าวสับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมการปลูกกันเลยครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ต้นแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ ปึ๊บต้นแรก ถ้าเราดูแบบนี้นะครับรากเขาก็ มีเด้าบ้างเนาะบางส่วน เอาออกเลยแล้วกันนะครับ นี่ เอาออกไปเลย โอเคมีเน่าเยอะเลยนะครับ ก็เขายังไม่ได้ยึดตัวอะไรมากมายนะครับยังไม่ได้เซตตัว อะไรมากมายเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยน ไปเลยครับ เคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะมีรากที่เน่ามันเป็นปกตินะครับนี่เขามีหน่อมาให้ด้วยนะเห็นไหมนี่ เป็นหน่อในอนาคตแน่นอนครับ มาต้นที่2นะครับ ชึบ วันนี้ค่อนข้างเต็มเนาะใส่ไปในนี้เลยแล้วกัน เป็นไงบ้าง เรามาดูจากรากนะครับก็จะมี อันนี้ไม่ใช่รากนะอันนี้เป็นไหลไข่นะครับ ราก ค่อนข้างจะแย่นะต้นนี้นะ ตัดสดมาเนาะตัดสดแล้วส่งมาเลยนะครับ ดีนะเนี่ยเราดูก่อนนี่ โอ้รากไม่มีเลยนะครับต้นนี้นะ เสี่ยงสูงนิดนึง นะครับแต่ว่า รากนี้พอได้อยู่นี่รากนี้พอได้ <laughs> เปื่อยหมดเลยนะครับราก มาเดี๋ยวเขาแตกใหม่แน่นอน ไปเดี๋ยวเรามาชำกันใหม่แล้วก็ เริ่มไปพร้อมๆกันเลยแต่อันนี้มีไข่แน่นอนครับนี่แล้วก็มีรากใหม่แทงออกมาเห็นไหมนี่ โอเคไปลุยครับผม โอเคต้นที่2ผ่านไปมาต้นที่3ใหญ่นิดนึงนะครับ ซุป เป็นไงบ้างต้นที่3อ๋อต้นนี้ค่อนข้างที่จะ สวยนะนี่ มีเสียรากเดียวนะครับ รากอื่นก็ใช้ได้ปกติครับ2รากราก อันนี้มีโอกาสรอดสูงนะครับไปได้ต่อยาวๆเลยสำหรับต้นนี้นะ แกะรากออกไปนะครับ อันนี้จะเป็นตาหน่อในอนาคตนะครับ2ตาหน่อด้วยกัน นี่3ตาหน่อ โอเคไปลุยครับผม มาและนี่กระถางสุดท้ายนะครับกระถางที่อยากให้รอดมากที่สุด ในชีวิตละ ซึบโอ้ย ยังดีนะครับใส่ไปเลยทั้งนั้น นี่เห็นไหมราก เดี๋ยวเราลองจับดูก่อนนะว่ามีราก เน่าไหม แมวก็ร้องแข่งนะครับ แมวก็ พูดแข่งนะครับ เราก็ต้องลองจับดูนะว่ามันมีไหนเปื่อยๆไหม หรือไม่มีนะครับ ไม่มีถ้าไหนดำก็ตัดออกเนาะ ตามจริงนี่เป็นไหลไข่นะครับเนี่ย น้องแมวช่วยอธิบายนะครับนี่ โอเค ไปต้นนี้ สวยเลยนะครับ เหมือนเดิมฉีกไปเลยนะครับไม่ต้องปล่อยไว้เนาะ ไหนๆก็ได้ลอกแล้วลอกไปเลยนะครับ นี่ ไปลุย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยทั้ง4ต้นเนาะสูตรดินก็ง่ายๆนะครับ อย่างที่แจ้งไว้เนาะ รดน้ำไปเลย ทำใหม่ๆต้องรดน้ำนะครับ รดไปชุ่มๆเลยนะครั้งแรกนะครับ ดินเราก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมใบก้ามปู ถ่าน กาบมะพร้าวเห็นไหมครับน้ำไหลออกหมดเลยไม่อมน้ำนะครับ สูตรดินนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สำหรับวันนี้ สวีดัส สวัสดีครับ